สวัสดีทักทายเพื่อนทุกคนช่อง YouTube มา ยายออกมาตดรดต้นมะนาว รดต้นมะนาวชุ่มฉ่ำลูกดกดอกดกนะ ไหลเม็ด น้ำหลายหลายพี่น้อง มะนาวยายนะ ยายใส่บำรุงปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย รดใส่มันกะ ลูกมันก็ดกดกเลยพี่น้องมักเด้อแซ่นะใส่น้ำปุ๋ยนะ แซ่ใส่ถังแบบนี้เลยนี่ แซ่แล้วก็ น้ำดำน้ำ ได้กินแล้วก็ เอามาหดเลยพี่น้องอย่าหดหลายเด้ หดหลายกับ เดสมอลเล่เด้ เราต้องกะปริมาณพื้น ถ้าหดดอก หดหลายดอกร่วงบ่จับซ้ำดิ การปลูกผักปลูกนี่นะ เราต้องมี เคล็ดลับนะจ๊ะ ปลูกผักกินปลูกผักกันนี่นะ ใส่ปุ๋ยเยอะก็ใบไม้ร่วงดอกร่วงผลลำผลร่วง ใส่ปุ๋ยเยอะไม่ดีต้องเราต้องตวงตวง ปริมาณใส่กะใส่นะ เราต้องกะใส่ได้เราสิใส่ถุงสีหาบ่ได้ได้ปุ๋ย น้ำแห้งบ่มีไฟใส่ ออกมาโหดผักบันนี้คู่มือเลยยาย คลิปนี้คลิปยาวจะลง YouTube นะจ๊ะฝากกดเป็นเพื่อนหน่อยจ้า ห้ามเขียนต่อๆนะจ๊ะ ผิดทั้งคู่นะจ๊ะ เดี๋ยวหน้าฝนแล้วก็ผักตำลึงขึ้นเต็มเลยหูรางกิน แบบว่ามันมีอยู่แล้วนะมัน ถึงเวลามันขึ้นเองตำลึง งามเอง ใบยะนางก็มีประโยชน์นะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ปู้ส่วนผูยังไม่ได้ ลากสายยางไปหดยาย หดทะเลหดกุบอล ให้มันชื่นช่ำ ต้นไม้จะได้สวยงาม ยุงหลายหลาย ฟังเสียงนกธรรมชาติ คุณน่ะ ธรรมชาติแต่ได้พี่น้องเลย ปลูกผักกินเองปลอดสาร ปุ๋ยเฮาก็มักเองไม่ต้องซื้อ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ทำสวนหย่อม ปลูกต้นหอมปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยปลูก ต้นมะฮุง มะม่วง พวกนี้มะฮุงกำลังใหญ่ เจ้านายเพิ่นก็จับดอกให้ ต้นมะฮุงยายตัวผูเด้อมึงเนี่ย บ่เป็นหมากเลย ปล่อยให้เพิ่นนั่นเป็นดอกเต็มนี่ตัดทิ้มใหญ่ ตอกตะปูใส่ก็ยังบ่เป็นหมาก เพิ่นบอกให้ตอกตะปูใส่เอาผ้าสิ้นมาห่อมานุ่งให้ก็ยังบ่เป็น ยังเป็นดอกผูคือเก่าเต็มต้นเลยตัด บัดนี้บ่ตัดดอกบัดนี้ เอาไว้เฮ็ดห่ม เอาไว้ทำร่มเย็น บรรยากาศเย็น ต้นมะนาวต้นนี้ก็ได้ แต่งแต่หึงแล้วได้ในสี่ปีแล้วยังได้สำนี้เลย ต้องซื้อ ซื้อเป็นลูกมาโหลดได้กินโหลดสบาย ยายซื้อต้นใหญ่มาดูได้มะนาวยาย ซื้อต้นน้อยมันนานได้กินนะ ซื้อต้นใหญ่เลย อ่ะสี่นาทีแล้วคลิปนี้พอจะมีเด้อจ้า ฝากกดไลค์คอมเมนต์สวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ช่องยายสำลี